อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นแหละก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันใน mod ของ Fish's Undead Rising กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ ผมก็ได้เจ้าไอหัวของหน้ากากอีกาดำมาแล้วตอนนี้นะก็เป็น scarecrow หน้ากากอีกาดำเลย ผมก็ไปฆ่าเจ้าอีกามาฮะก็ได้มา2หัวเลยฮะ ก็ในคลิปนี้ก็คือผมก็จะไปไล่ล่าอีกละกันนะอีกสักหัวนึงละกันเนอ ไป เราไปไล่ล่ากันดีกว่าถ้าตอนนี้ ไปกันเลยมีอีกาปะเนี่ยแถวนี้อยากเจออีกาเยอะๆฮะ มันมีโอกาสในการ spawn ก็จัดว่าเยอะอยู่แต่ว่ามันต้องฆ่าอีกาแบบหลายๆตัวนะถึงจะมีโอกาสที่จะ spawn เกิด เจ้าหน้ากากอีกาดำมานะฮะ แต่ต้องหาแป๊บนึงนะหาอีกาแป๊บนึง มีแต่แมงมุมกับไอ้เจ้าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วฮะ เจอแล้วหนึ่งตัวสวัสดีเพื่อน ขอตีแล้วกันไม่ spawn นะฮะ หรือว่ามันจะ spawn แบบว่ามีโอกาส spawn สูงก็คือน่าจะตอนกลางคืนป่ะผม ว่าน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นพวกตอนกลางคืนมากกว่านะมันจะมีโอกาส spawn สูงกว่า สวัสดีฮะแล้วก็ขอยิงแล้วกันไม่ spawn นะฮะ อีกตัวล่ะ ตรงนี้แบบอีกาเยอะเฮ้ยมัน drop หัวอ๋อมันคาบหัวไอ้นี่อยู่นี่หว่า มันคาบหัว scarecrow อันนี้อยู่ฮะ แล้วก็มี scarecrow หน้าฟักทองอยู่ฮะ ยิงไปเลยละกันยิงไปยิงไปเรียบร้อย drop หัวปะเนี่ย ไม่ drop นะ drop แต่พวกฟางพวกข้าว แล้วก็ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนี่หว่าเอ้าดีเลยฮะดีเลย เราก็ต้องหาอีกากันต่อไปแล้วกัน เฮ้ยแต่มันอันเดอร์เทเกอร์นี่หว่า สวัสดีนาย เรียบร้อยฮะ drop ปะ ไม่ drop ฮะแต่ว่าผมได้มาแล้วไง อันนี้เหมือนจะเป็นไอ้หนอนนะฮะเก็บมาเลยแล้วกันแล้วก็มี scarecrow หัวฟักทองอยู่เฮ้ย skeleton อยู่ไหนเนี่ยตรงนี้นี่หว่ายิงมาเลยฮะอย่ามาแจมสิเพื่อน ผมเผลอกดได้ดีกว่า กดอัญเชิญลูกน้องฮะนี่เลยผมก็สามารถอัญเชิญไอ้ลูกน้องมาได้ฮะ ใช้อันเนี้ย อัญเชิญมานะฮะ อัญเชิญมาตั้ง4ตัวเลยไปฮะไปลุยเลยเพื่อนลุยเลย ลุยไอ้นี่เลยโอเคยิงไปเลย โอเคไปตีมันไปตีมัน เอาเฮ้ยเอามัน respawn ดีกว่าโถเว้ย มันมีเวลาจำกัดนะฮะโอเคบล็อกไว้แล้วก็ตีเลยตายเรียบร้อย ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วต้องหาอีกาต่อไปแล้วกัน จะเจอปะเนี่ย ด้านหน้าไก่หนึ่งตัวไม่ใช่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัว มาเลย จะ spawn หรือเปล่ายิงไปฮะไม่ spawn ทำไมผมเล่นนอกรอบนี่แบบ spawn เยอะจังเลยนะฮะ ทำไมอัดคลิปทีนึงแบบ ไม่ได้เลยไม่ spawn เลยฮะ สุดเซ็งเลย เหมือนจะเป็นอันเดอร์เทเกอร์ปะตรงนู้นผมว่าใช่ปะ นั้นก็ไป kill มันดีกว่านะฮะมาเลยเพื่อนอันเดอร์เทเกอร์ยิงไปเลยอย่า summon นะฮะมีหนอนด้วย ผมชอบหนอนมากอะผมแบบต้องการจะมาเก็บแล้วก็มากินแล้วกันนะ <laughs> กินหนอนแม่งเลยอาหารยิ่งแบบขาดแคลนอยู่ช่วงนี้นะฮะเก็บมาโดดมาโดดมาเลยเพื่อนนั่นแหละเก็บ <laughs> นายโดดมาเราเก็บอะเอามัน respawn นะมันตายไปแล้ว อีกาอันนี้แมงมุมนี่ว่ะยิงไปเลยฮะอย่าเข้ามาตายไปเลย อีกาด้านหน้าไงเจอแล้วฮะหนึ่งตัว แล้วก็ ยิงไปเลยเฮ้ยนี่ไงล่ะมัน spawn แล้วเย้ย ตีติด Wither ฮะ ติดหัวใจดำผม spawn นี่เลยแล้วกัน summon มาเลยฮะจัดการเลยลูกน้องนะฮะมันจะตีไงนี่เอา <laughs> ลูกน้องผมโดนไอ้ parasite เกาะเฮ้ยอันเดอร์เทเกอร์เกือบไปแล้วไง โอ้ผมเกือบโดนมันตีอะถ้าเกิดผมโดนตีแล้วตายแล้วฮะ เกือบแล้วไง โถเว้ยนี่ไงตายไปเลยฮะ skeleton อย่ามาเพื่อน โอเคฮะ ลูกน้องผม respawn แล้วว่ะ โอ้สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะลูกน้องผมอะ ไอ้หน้ากากอีกาดำนะฮะโอเคยิงไปเลย หนอนยิงหนอนก่อนเราเคลียร์หนอนก่อนละกัน มันเหมือนจะมาว่ะถอยแป๊บนึง เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วมันตีแรง มันตีแล้วติด Wither ไง เอาไข่ไปกินเลยอ้าวโดนด้วย <laughs> เอาไข่ปลาไปฮะกินก่อน โอเคมาเราพร้อมแล้วเพื่อนมา เข้ามาไหม หวัดดี my friend หวัดดี my friend นะมาแล้ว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 ผมจะทำการแบบดูหน้าแบบ ชัดๆแล้วกันจะล่อไปที่แสงไฟนะฮะ มาเข้ามาเข้ามาเพื่อนมา ขอดูแบบหน้านายแบบชัดๆหน่อยสิ หน้ากากอีกาดำ โอเคฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โคตรเท่อะ มาเลยฮะมาเลยฮะมาเลยฮะถอยก็ถอยก่อนมันตีแล้วติด Wither โคตรน่ากลัว แล้วก็โดดไปฮึบ ได้อยู่ฮะ มาตีถึงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะตีไม่ถึงหรือเปล่าตรงนี้ฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมันตีถึงนี่หว่า โอ้ ตีไปเลยเรียบร้อย drop เป็นหัวนะฮะเจ๋งไปเลย ต้องรีบไปเก็บนะฮะเดี๋ยวอีกามาฆ่าไป <laughs> ไม่ได้เลยกินก่อนกินเนื้อหนอน โคตรแซ่บอะ <laughs> เนื้อหนอนอันนี้ฮะเอ้ยโดดไปที่ แต่ก่อนนะโดดติดนะฮะโอเคมา รีบไปเก็บกันดีกว่าได้หัวมาแบบฟรีๆนะฮะนี่เลย ได้มาแล้ว เป็น Scarecrow Head นะฮะ แล้วก็อันดับต่อไปนี่ผมจะทำการไป Nether นะฮะ เพื่อไปเอาเจ้าไอ้เนื้อของ Mutant นะฮะเอามาเอาไว้ทำเป็นอาหารของ Mimic Crab นะฮะเราจะไปเท Mimic Crab กันในคลิปนี้นะฮะโอเคก็หัวโคตรเยอะ โอเคนอนแป๊บนึงแล้วกันให้มันเช้าไวๆนะฮะ เดี๋ยว monster จะเกิดเยอะแล้วก็มันจะทำให้เครื่องผม lag ยิ่งขึ้นนะโอเคมาแล้วเช้าแล้วตอนนี้ก็ เรามีของก็จัดว่าได้อยู่นะเตรียมพร้อมฮะไป เราจะไปที่ Nether กันดีกว่าในคลิปนี้ไปกันเลย ทางนี้นะฮะ Nether ผมสร้างมาแล้ว ก็คือตรงนู้นเลย วิ่งไปวิ่งไป ตรงนี้นะฮะเฮ้ยมีเป็นไอ้ตัวนี้ว่ะ zombie pigman ว่ะ มาได้ไงวะเนี่ยเพื่อน นายมาจากไหนเนี่ยโอ้โอเคฮะไป เราไปกันดีกว่า มาเราถึงที่ Nether แล้วตอนนี้ก็ รอให้ map มันโหลดฮะ <laughs> โคตร lag อะ เหมือนมีตัวอะไรด้วยตรงนั้นอะ มันน่าจะเป็นเจ้า สลาแมนเดอร์ไฟปะมันเป็นมิตรเปล่าวะเนี่ยแต่ก่อนนะ สวัสดีเพื่อนนายเป็นมิตรเปล่า เฮ้ยมันไม่เป็นมิตรโอ้โหมันยิงใส่เลยฮะโอ้โหไม่มีปืนบนหลังด้วยโคตรเท่เลย แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือมันไม่สามารถ tame ได้มันต้อง tame แต่ไอ้ตัวเล็กๆอะลูกมันอะ แต่ว่ายังไม่เจอแล้วลูกมันยิงไปแล้วกันนะนายเรียบร้อยฮะปลดล็อก achievement ด้วยตอนนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ยิงไปเลย ยิงไปยิงไป ตาย drop ของปะเนี่ย ต้องวิ่งไปดูนะไอ้ drop ด้วยว่ะ drop เป็นเนื้อฮะนี่ไง ผมต้องการนะฮะก็เป็นไอ้เนื้อฮะ mutton meat นะฮะแล้วก็อีกอันนึงตรงนี้ เก็บมาเก็บมา เจ๋งเลยเจ๋งเลย ต้องการแบบเยอะๆเลยนะฮะ ตอนนี้แบบ frame rate ตกยับเลย แบบมัน generate ด้านล่างไงหนึ่งตัวเจอแล้วฮะ มีอีกไหมเนี่ยมีไอ้ตัว ghast ปะเนี่ย โอเคครับปะ ยิงไป ยิงไปเลยยิงแบบไกลๆนะฮะวิกระตุก เรียบร้อยตาย ไปฮะไปเก็บของดีกว่า ตรงนี้ เก็บมาเก็บมาเก็บมาโอเคให้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้มีเป็น zombie pigman หนึ่งตัว เฮ้ย ghast อย่าเพิ่งมานะ ghast ตรงนี้แหละโอ้โหลาวาทั้งนั้นเลย ตกไปได้แบบเรียบร้อยแล้วของหายหมดเลย ผมจะเล่นแบบ play safe แล้วกันในนี้อันตรายสุดๆนะฮะใน Nether ต้องระวังแบบทุกฝีก้าวเลย ไม่งั้นร่วง ตรงนี้ก็เคลียร์ สวัสดีฮะเพื่อน zombie pigman อย่านะ อย่านะนาย โอเคครับไปต่อไปต่อไปต่อเฮ้ยด้านบนไงเจอแล้ว ยิงไปเลยเอายิงไม่โดนด้วยต้องแบบเผื่อด้านบนนะฮะโอเคประมาณนี้เลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตาย แล้วก็ไปเก็บของกันนะ วิ่งขึ้นไปเลย มาทางนี้ เอาติดนี่หว่า ทุบไปเลย แล้วก็ไปเก็บนะฮะเก็บมาเก็บมาโอ้ได้เนื้อเยอะมาก มีอีกปะเนี่ยต้องการเยอะๆนะฮะ โหมันหนืดมาก soul sand ตรงนี้ล่ะ โหผมว่าตกไปตายอ่ะเฮ้ยมีด้านล่างมี ต้องหาวิธีการลงไปป่ะ ต้องการหาทางลงทางนี้ลงได้ปะเนี่ย น่าจะลงไม่ค่อยได้เฮ้ย ghast นี่หว่า ยิงก่อนฮะยิงก่อน ยิงไปเลยเอาโดนด้วยโคตรแม่นเรียบร้อยตาย โอเคฮะก็จะหาทางลงแล้วกันตรงนี้ ลงได้ปะเนี่ย ผมว่าเจ็บหนักแน่ๆเลยว่ะ ค่อยๆลงไปนะอย่าเพิ่งแบบรีบร้อน มีลาวาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอยิงสักตัวหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ ผมกลัวมันยิงใส่ไงมันยิงไกลนะไอ้ตัวนี้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไม่ตายนะฮะโคตรอึดเลย เรียบร้อยตายแล้ว โอเคฮะก็จะหาทางลงละกัน เอาทางนี้ดีกว่านะ ขุดลงไปเลยนะฮะ จะร่วงปะเนี่ย ร่วง ก็ได้อยู่ฮะ โอเคสวัสดีเพื่อน zombie pigman มันยืนสักบังเลยฮะ ต้องดูรอบๆก่อน ตรงนี้ฮะ เก็บมาเลย เก็บมาเก็บมาเฮ้ยได้เป็นอันนี้ด้วยว่ะ มันคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันคือนี้เหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ อีกตัวหนึ่งตรงนู้น เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนใจเย็นก่อนเก็บเวลก่อนต้องการเวลด้วย แล้วก็ต้องการอีกเยอะๆเลย ยิงไปเอายิงไม่โดนต้องยิงแบบ ประมาณนี้โดนแล้วฮะ มันเหมือนจะไม่เห็นผมนะเรียบร้อยยิงแบบฟรีๆเลย แล้วก็ไฟตรงนี้ทุบทิ้งก่อน โอเคฮะ แล้วก็ไปเก็บ มาเก็บมาเก็บมา แล้วก็ตรงนู้นมี Enderman ด้วยว่ะ นั้นผมไปทางนี้ดีกว่านะฮะ โอ้นี่ไงมันเพิ่งเกิดด้วยว่ะ <laughs> เพิ่ง spawn แบบต่อหน้าต่อตาเลยฮะ ยิงไปเลย ยิงแบบชิวๆยิงเข้าไปเฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะโคตรอึดเลยเรียบร้อยตายนะฮะ ไปเก็บของกันดีกว่า อันนี้ มีอีกตัวหนึ่งด้านบนเจ๋งไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงโดนไอ้นี่นะ Enderman อะไรนะไอ้ zombie pigman นะไม่งั้นโดนลุมแน่ๆเลยในนี้ โอเคยิงไป ยิงไปเลยไม่โดนด้วย ต้องยิงแบบเผื่อด้านบนเรียบร้อยตายนะฮะไปเก็บของกันดีกว่า ทางนี้ อยู่ตรงนี้ฮะ โหมันกระตุกมากโคตรแหลกเลยแต่ก่อนนั้นมัน generate แบบ ไม่ทันนะฮะโอเคเรียบร้อยเก็บมาละ ตอนนี้ได้มา64กับ18ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ผมจะทำการไปที่ปราสาทใน Nether แล้วกันโอเคฮะขอตัดคลิปก่อนละกันสักครู่หนึ่งเลยนะฮะ มาตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วฮะในปราสาทของ Nether แล้วก็เจอตัว blaze ไอ้ตัวนี้คือก็ต้องการเหมือนกันนะต้องการไอ้แท่ง blaze มันอะต้องการแบบสุดๆนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการทำไอ้นี่ที่ทำเนื้อของไอ้เนี่ยอาหารของ mimic crab อะนะฮะเป็นเนื้อ มันเอามันตกลงไปด้านล่างนี่หว่าไม่ เขาเสียดายอะไม่ได้นะมันตกลงไปด้านล่างโอ้ มีอีกปะเนี่ย มันต้องมีที่มันเป็น spawner ของเจ้า blaze อีกก็ได้ ต้องหาให้เจอให้ได้เลย <laughs> ในคลิปนี้ นั้นก็เริ่มทำการค้นหานะในปราสาท Nether นี้ ด้านหน้าตรงนู้นล่ะตรงนี้เป็นทางตันนะฮะเป็นทางขาด นั้นก็ทางนี้แล้วกันด้านหน้าไงเจอแล้ว blaze หนึ่งตัว สวัสดีเพื่อนเราต้องการแท่ง blaze ของนายนะเพื่อน ยิงไปเลยฮะเอาแต่มันยิงแล้วมันเด้งกลับหลบก่อนละกัน drop ด้วยนะฮะแล้วก็เก็บมันเลย ได้ achievement ด้วยตอนนี้กินก่อนกินเนื้อหนอน ทางตันตรงนี้โอ้ตันอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ลาวานะฮะ แต่ว่าต้องระวังเจ้าไอ้ Wither Skeleton ด้วย ตรงนี้เป็นกล่องหนึ่งกล่องนะฮะ เป็นเหล็กกับ obsidian แล้วก็เป็นชุดเกราะของม้าผมไม่เอาละกันชุดเกราะม้านะฮะ <laughs> ไม่เอา แล้วก็ทางเนี้ย มีทางลงไปด้านล่างนะฮะ แล้วก็ทางตันนะตรงนี้โอ้อะไรกันเนี่ย แล้วไอ้กรง spawner อยู่ไหนวะ ทางนี้ปะ เอ้ยนี่ไง blaze ยิงตีปะยิง <laughs> ยิงอะไรนะตี พูดผิดพูดผิดนะรู้สึกแบบเริ่มจะเบอร์แล้วช่วงนี้นะฮะ ตรงนี้ล่ะ เอ้ยโอ้โหไปเกือบร่วง What the fuck ให้ตายเถอะเกือบร่วงเลย เกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วฮะเกือบตกไปแล้ว โอ้โห มันต้องระวังว่ะ โอเคไปฮะไปฮะไปต่อไปต่อไปต่อ ทางนี้ล่ะ เหมือนจะมีทางไปอีกฮะหรือเปล่าหรือเปล่าวะ ทางตันนี่ว่าแล้วเสียงมัน blaze อะเสียงตัว blaze อยู่ด้านบนมันเนี่ยต้องขุดลองขุดไปดิเหมือนเผื่อไปจะทะลุไปนะ ทะลุไปปะ ผมว่าน่าจะไม่ทะลุนะสภาพนี้ ขี้เกียจขุดแล้วอะ <laughs> กลับดีกว่าวะ มันอยู่แถวด้านบนแหละเสียงไอตัว blaze อะ มันต้องเป็น spawner ด้านบนเว้ย แต่ก็ ขุดไปดิ ไม่มีว่ะ ไม่ใช่แล้ว โอเค เอาบล็อกมันหน่อยแล้วกัน นั่นก็ต้องไปหาต่อแล้วกัน <laughs> ต้องหาเจอให้ได้ในคลิปเนี้ยไอ้ spawner ของ blaze อะ จะได้แบบฟาร์มแบบชิลๆนะฮะ แท่ง blaze ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ วิ่งไปต่อเลย ทางนี้ไปทางเดิมเฮ้ย skeleton โอ้โหตกใจหมดเลยตีไปแล้วฮะตีไปเรียบร้อยตาย ทางตันอีกแล้ว เจอแต่ทางตันนะ มันต้องมีทางไปอ่ะมัน มา spawn เกิดตรงนี้อ่ะมันแบบมันทำให้แบบมัน bug อ่ะ โอเคไม่ใช่ว่ะ ไปไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ย โอ้ เริ่มจะปวดหัวแล้วฮะ ไทยก็มาแล้วอ่ะ ทางนู้นมันเหมือนจะมีทางไปต่อนะ ขอเดินบนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ ไงดีไงดีไงดี <laughs> ไงดีนะทางนี้ล่ะ เฮ้ยทางนี้เหมือนจะมีทางไปปะ ต้องลองไปดูนะงานนี้ นี่ไงมีทางไปด้วย นั้นก็ไปต่อแล้วกันนะโอเคไปขึ้นไปเลยเนี่ยมันมีทางไปอยู่ว่ามีทางอยู่ฮะแล้วก็ขุดไปเลย โอเคมาแล้วทางนี้ มีทางแยกด้วยฮะ ตรงนี้เหรอ ต้องหา spawner ของ Blaze ให้ได้เลยมีเป็นกล่องอีกแล้วฮะ มีเป็นเหล็ก กับไอ้นี้โอเคผมไม่เอาแล้วกัน เนี่ยมันมีทางไปอยู่อะนี่ไง ต้องขุดมานะฮะ มันแบบ spawn เกิดทับกันนะทับกับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็น Nether อะ เป็นบล็อก Nether อะ <laughs> นะฮะ โอเคขุดไปขุดไป ทางนี้ล่ะ เหมือนจะมีทางไปได้อีก ทางนี้นะฮะไปกันเลย ขุดไปขุดไป ทางมันยาวไกลมาก มาแล้วมาละ ตรงนี้มีทางลงไป ผมจะขึ้นไปไงผมไม่ลงไปฮะ แล้วก็ตรงนี้ เสียง ทางนี้หรือเปล่าทางตัน ขุดไปได้ปะ นี่ไง เหมือนจะมีทางไปปะเนี่ย ขุดไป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  ตรงนี้ฮะ ขึ้นไปเลยนี่ไงเจอเป็น glowstone นะตรงนี้ แล้วก็มีทางแยกด้วยอ้าวเฮ้ยนี่ไงตัว Blaze โอเคฮะมา กินแป๊บนึง มาเลย เข้าไปตีเอากดตีกดผิดกดผิด กดไอโล่บล็อกทำไมเนี่ย drop เลยฮะ เก็บเวลมา ทางตันอีกแล้วอะ เจอแต่ทางตันนะฮะตรงนี้มีทางไปปะ มีฮะแต่มันเป็นลาวา มันแทรกตัวได้ปะไม่ได้ทางตันนี่หว่าตรงนู้นตันอีกแล้วอะทางตันเยอะจังเลย โอเคฮะก็เฮ้ยมีทางแยกว่ะ มีทางแยกไปอีกนะฮะ เจ๋งไปเลย ตรงนี้ทางตันนี่ โอเคตันตัน <laughs> นึกว่าจะมีทางลง ด้านบนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้อะ ไปได้เปล่านะฮะทางนี้ ขุดไปเลยเฮ้ยอุ้ยมีทางลงไปว่ะ แต่แป๊บนึงนะ มีพวกตัวแบบ Wither อยู่ปะเนี่ย น่าจะไม่มีละมั้งนะฮึบ โอเคฮะ มีเป็น skeleton ธรรมดากับไอตัว Blaze ตรงนู้นด้านหน้าแล้วก็ยิงไปเลยละกัน โอเคฮะมา ยิงไป ยิงไม่โดนโอเคเอาไม่โดนอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยตายเลยกับ skeleton 2ตัวนะฮะยิงไปเลย มันยิงไม่โดนเลยโอเค เรียบร้อยตาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ skeleton แล้วก็มีเป็น magma cube ด้วยนะฮะ ไป บัดดีบัดดีน้อง ยิงไปเลยตรงนี้ล่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ฮะ เจอ spawner Blaze แล้วสุดยอด มันต้องเรียกว่า spawner ดิผมพูดผิดนะฮะต้องคำว่า spawn spawner กินแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็จะขออนุญาตปั๊ม เวลปั๊มแบบของกันละกันนะฮะโอเคมันเกิดมาละ โอเคตีไปตีไปตีไปเรียบร้อย drop ด้วยเก็บมาละกันนะฮะ โอเคฮะก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยแล้วกันก็จะมา craft เป็นไออาหารของเจ้า Mimic Crab กันดีกว่านะก็คืออันแล้วก่อนนะ แต่ว่าต้อง craft ไว้ดีก่อนนะไป craft เป็นไอกระทะอันนี้ก่อน ต้องการแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องการเป็นไออันนี้แท่ง bread แล้วก็ gunpowder ด้วย แล้วก็เพื่อมา craft เป็นอันนี้ฮะเป็นไออันเนี้ย rotten flesh ของ Mimic Crab หรือว่าคนเราก็จะกินได้เหมือนกันนะอันนี้ มันเพิ่ม buff ด้วยนะฮะ นั่นก็ต้องการเป็น gunpowder มีปะเนี่ยเอามาอยู่4อันโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ผมก็แบบทิ้งไปหมดเลยไอ้พวก gunpowder เนี่ยฆ่า creeper ได้ก็ทิ้งอะ ต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วไอ้ gunpowder เนี่ย แล้วก็อันนี้เก็บก่อนต้องเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะเคลียร์ของก่อนแล้วกัน เก็บไปเก็บไปเก็บไปแล้วก็นี่เก็บไปนะ อันนี้ก็เก็บไปด้วยขนเรียบร้อย แล้วก็ต้องมา craft โต๊ะ craft อ่ะอยู่นี่นี่หว่า <laughs> มองไม่เห็นนะโอเคมา craft เป็นกระทะนี่ก่อน ครับได้นะฮะโอเคครับมาเลย เรียบร้อยปลดล็อก achievement ด้วยแล้วก็ ต่อไป ก็จะเป็นครับแค่อันเดียวก็พอแล้วมั้งโอเคฮะ นั้นก็ ต้องครับเป็นนี่ฮะอันนี้เลย ขาดเป็นอะไรเนี่ยอ๋อขาดเป็นไอ้อ้อยหรือเปล่าอ้อยนะฮะ มีปะ ไม่มีว่ะ ไม่มีเหมือนกันฮะ นี่ก็ไม่มีหรือว่าอยู่ในกล่องนี้ปะ กล่องนี้ก็ไม่มีเหมือนกันผมไม่ได้เก็บมาเหรอ ผมเหมือนจำได้ว่าผมเก็บมานี่หว่า หรือเปล่าวะ แล้วก็ไปเก็บมาก่อนละกันอยู่ใกล้บ้านนะไอ้อ้อยนี้ อยู่ตรงนู้นเลยโอเคฮะ โดดข้ามไป แล้วก็เก็บมาเลย เก็บมาเก็บมาเก็บมาตรงนี้ฮะ เรียบร้อยแล้วก็ไปกลับบ้าน กลับบ้านไปคราฟต่อนะฮะ แล้วเสียงเครื่องบินอะไรพาบินผ่าน <laughs> ที่บ้านนะก็ขอโทษกันด้วยกันถ้าเกิดมีเสียงรบกวนในคลิปนี้นะฮะ ทุกครั้งเลยเนี่ยที่จะมาอัดคลิปเนี่ยโคตรน่าเบื่อ โอเคมาฮะ เอาเป็นอันนี้ ครับเลย ได้มา2เองกันเนี้ยโอเคก็ได้อยู่นะ ได้มา2อันเองฮะมันคราฟต่ออีกได้ปะเนี่ย เฮ้ยคราฟได้ว่ะเอ้าดีเลยฮะเอามาเลย แล้วก็เหมือนจะได้อีกหรือเปล่านี่ไงได้อีกนะจัดไป ได้มา6ชิ้นนะฮะ แล้วก็คราฟไม่ได้ละ ขาดเป็นเอ้ยอันนี้ว่ะไอเนื้อเน่าว่ะผมมีอยู่นะ ผมว่าได้อยู่อ่ะ นี่ฮะ ไปครับต่อครับต่อ โอเคฮะครับมาเลย ได้มาอีกกี่อันเนี่ยอีกประมาณสัก8อันนะฮะโอเคหมดแล้วเรียบร้อย ก็ผมจะไปหาเจ้า Mimic Crab แล้วกันนะฮะโอเคไปขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน โอเคฮะก็ผมก็เจอแล้วมันอยู่ใกล้บ้านผมเลยนี่หว่าก็ไปหาตั้งไกลนะมันอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ไง เจอแล้วฮะ ลองเทมดูสิได้เปล่านะฮะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเรียบร้อยนะกินแค่2ชิ้นเองได้เลยนะฮะ ก็เป็นเจ้า Mimic Crab เป็นปูกล่องนะก็ มันสามารถแบบเก็บของให้เราได้ด้วยนะฮะอันนี้โคตรแบบเจ๋งมากนะฮะ mod อันนี้ เป็น mod แบบที่ผมแบบชอบนะ Fish Undead Rising นะฮะ แล้วก็ต้องการ เอาเป็นไอ้แท่งไม้นี่ไงเอาไว้สั่งนะฮะ โอเคมา หวัดดีน้อง น้อน Mimic Crab นะโอเคขึ้นมาดูแล้ว มันก็สามารถสั่งแบบให้อยู่กับที่เดินหรือทำอะไรก็ได้นะนี่เลยถ้าเกิดมันอยู่กับที่มันก็จะขดขาแล้วก็ทำเป็นกล่องแบบนี้ฮะโคตรน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยนะ แล้วก็มันสามารถเก็บของได้ด้วยนะก็คือต้องกดชิปแล้วกดคลิกตรงนี้ฮะแล้วก็สามารถเก็บของในตัวของ Mimic Crab ได้นั่นเองเก็บเป็นทอสแล้วก็อันนี้เก็บไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคเก็บไปเก็บไปกระดูกเก็บไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโคตรเท่เลย อย่างเจ๋งอะ mod เนี้ยแล้วก็สามารถแบบให้มันเดินตามมาได้นะฮะ แบบว่าเอาไว้ไปขุดพวกเหมืองแบบเนี้ยแบบว่าให้มันตามมาแล้วก็ไปเก็บพวกแร่นะฮะ แล้วก็ผมจะลองแบบลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ต้องลองแบบทิ้งของด้วยอะ ก็ต้องหาของทิ้งนะฮะ โอเคก็เอาเป็น ธนูแล้วกันนะไปทิ้งไปฮะ นี่ฮะก็จะเก็บให้เราเองนะฮะนี่เลยโคตรน่ารักเลยฮะ แล้วก็คลิกดูนี่ฮะธนูอยู่นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้า Mimic Crab นะฮะ โอเคก็จัดว่าแบบเป็นสัตว์เลี้ยงที่ มีแบบประโยชน์แบบสุดๆนะฮะตัวนี้ เอาอันนี้มาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เราต้องการใช้ธนูนะใช้ลูกธนู แล้วก็ผมจะเรียกให้มันมาตรงนี้ไง มานี่เร็วน้อง ไม่มาทำไมไม่มาวะเนี่ย แต่แป๊บนึงนะ มันเป็นอะไรเนี่ยมัน <laughs> มันแล้วโอเคมา ตามมาปะเนี่ยไม่ตามอ่ะโอเคตามมาแล้วฮะมาเลยมานี่เลย เฮ้ยอย่าไปขึ้นบนกล่องซิมันจะเปิดไม่ได้นะฮะ มานี่เร็วมานี่เร็ว ไม่ตามอ่ะ แล้วก็ดันตัวไป <laughs> โอเคดันไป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  ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย